และนี่คือหม้อน้ำซุปของแม่มดนะครับทุกคนแล้วก็แมวใส่หมวกเหมือนมีพลังเวทอะไรสักอย่างนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนผมไม่รู้ว่า Moon Cat กับ Black Cat นะครับทุกคนตัวไหนดีกว่ากันเนาะและในคลิปวันนี้นะครับทุกคนก็มีคำตอบนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะและตอนนี้เนาะ Black Cat ก็กำลังจะนอนนะครับทุกคนเหลืออีก30วิ เพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะหม้อนี้หาจากไหนนะครับทุกคนง่ายมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาพร้อมกันเลยนะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับทุกคนเพื่อนๆคนไหนนะครับทุกคนกำลังหาร้านค้าบริการขายของใน map Grow a Garden หรือว่าอื่นๆในของ Roblox นะครับทุกคนผมขอแนะนำเลยนะครับทุกคน ddeedshop เลยนะครับทุกคนร้านบริการขายของทุกอย่างใน map Grow a Garden และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะครับทุกคนเพื่อนๆคนไหนสนใจนะลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะและนี่นะครับทุกคนแมวมันได้ทำการนอนแล้วเพื่อนๆดูคือมันมานอนรวมกันอยู่ตรงหม้อเลยนะครับทุกคนคืออันนี้ขอบอกก่อนว่าไม่มีสคริปต์หรือว่าใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะคือมันมานอนเลยนะครับทุกคน ความสามารถของแมวตัวนี้นะครับทุกคนง่ายๆเลยเนาะก็คือทุกๆ4นาทีนะครับทุกคนแมวดำอ่ะเนาะก็จะไปงีบหลับใกล้ๆหม้อปรุงยานะครับทุกคนแล้วก็จะทำการตกแต่งหรือว่างีบหลับนะครับทุกคนเป็นเวลา 15.10 วินาทีนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับผลไม้ใหม่นั่นเองนะครับ New Fruit เนาะ within 10 start นะครับทุกคน ทำให้ขนาดใหญ่ขึ้น 1.40 เท่านั่นเองนะครับทุกคน เป็นผลไม้ใหม่นั่นเองนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่า New Fruit ที่มันบอกอ่ะเพื่อนๆมันคือผลไม้ที่ได้จากอัปเดตนี้หรือว่ายังไงนะครับทุกคนเห็นปะพอมันนอนปุ๊บเนี่ยมันจะมานอนใกล้ๆหม้อปรุงยาของมันเลยนะครับเพื่อนๆดูเห็นปะไม่ว่าเราจะวางอันเดียว2อันมันก็จะมานอนใกล้อยู่แบบนี้แหละ มันดีตรงนี้นะครับทุกคนแมวตัวนี้นะครับทุกคนโอเคเนาะส่วนวิธีการหานะครับทุกคนง่ายๆเลยนะครับทุกคนหาได้จาก cosmetic นะครับทุกคนของฮาโลวีนนะครับทุกคนซึ่งมันจะเกิดอยู่ตรงนี้ทุกๆ1ชั่วโมงเลยเนาะเรามาดูเวลาตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะมารอเวลาให้มัน เกิดแล้วกัน เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเทียบกันชัดๆเลยดีกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็น Black Cat หรือว่า Moon Cat นะแมวตัวไหนนะครับทุกคนจะทำขนาดใหญ่กว่ากัน เทียบเฉพาะ Moon Cat ก็ Black Cat นะไม่เกี่ยวกับแมวส้มที่ขนาดใหญ่นะอันนี้ไม่เทียบกันนะครับทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเราเริ่มจาก Black Cat เลยแล้วกันเนาะนี่คือผมได้ทำการย้าย หม้อแม่มดมาอยู่ใกล้กับ Bone Blossom เลยนะครับเพื่อนๆเรารอเก็บนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอทำการเตรียม frog ไหนเอ่ยไหนเอ่ยนี่ rainbow frog ของเรานะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวผมนะครับจะทำการใส่ toy เพื่อให้มันเป็น15วินั่นเองนะครับทุกคน โอเคเรียบร้อย15วิแล้วนะครับทุกคนแล้วผมก็จะใส่ toy ให้กับแมวพวกนี้ด้วยนะครับทุกคน3ตัวเนาะไหนเอ่ยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมสปริงเกอร์ทุกอันเลยเนาะ มีอะไรบ้างนะ Godly Advanced Basic Godly Master อยู่ไหนเอ่ย Master เสร็จแล้วก็ Grand Master นะครับทุกคนเดี๋ยว Grand Master ผมจะวางเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันจะช่วยให้แมวพวกนี้ cooldown เร็วขึ้นนั่นเองนะครับชุบนี่วางไปเลยครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเก็บผลไม้พวกนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับทุกคนชุบเรียบร้อยเดี๋ยว frog เราอยู่ไหน frog อยู่ตรงนี้โอเค รอเวลานะครับทุกคนคือเรารอแมวประมาณ เหลือเวลา12วิอะไรประมาณนี้ไม่ก็10วินะครับทุกคนแล้วเราก็เริ่มวางแมวเอ้ยไม่ใช่วางแมวสิวาง rainbow frog กบยักษ์ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมวาง basic เลยละกัน basic advanced godly master อะไรให้เรียบร้อยนะครับทุกคน เรียบร้อยหลังจากนี้ก็รอเวลาเลยนะครับเพื่อนๆหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดมาก่อนนะถ้าสมมติมีอะไรเกิดมาก่อนเราต้องเตรียมเฉาะมันนะครับทุกคนชุบนี่มีไหมไม่มีใช่ไหมโอเคถ้าไม่มีรอเวลาเลยนะครับนี่รู้สึกว่าเริ่มมีเกิดมาแล้วเตรียมเลยครับทุกคน อึ๊บโอเคแล้วเราก็เลีย อะไรวะเตรียมวาง frog นะครับ รอ10วิครับเพื่อนๆ11 10โอเคผมวางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผมคาดว่าแมวนอนหมดปุ๊บ กบผมทำงานเลยครับเพื่อนๆรอดู เลย มาแล้วมาแล้ว เดินมาแล้วยังไงเอ่ยนอนหนึ่งตัว ตุ๊บตุ๊บ อ้าว เดี๋ยวนะ กบมันไปทำงานตัวนู้นครับเพื่อนๆลืมไปมันต้องวางแพนเค้ก <laughs> ผมลืมเลยกบมันต้องวางแพนเค้กครับมันถึงทำงานตรงนั้น นี่ไงมาแล้ว โอเค ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับทุกคนไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับทุกคนชุบไหนเก็บมาซิกี่กิโล47กิโลรู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนแบบ ผมจะพูดยังไงดีนะมันเหมือนมันไม่ได้ใช้แมวเลยเพื่อนๆขนาดมันก็ประมาณนี้แหละถ้าเราใช้เป็น master sprinkler อะไรพวกนี้อะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเทียบกับแมวเราบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆโอเค moon cat เราจะใช้แค่3ตัวเนาะอ๋ออันนี้คือขนาดปกติโอ้คือใหญ่ขึ้นนะครับทุกคนใหญ่ขึ้นอยู่ใหญ่ขึ้นอยู่โอเคเดี๋ยวเราเก็บทั้งหมดก่อนเนาะ ปึ๊บเอากบไหนเอ่ยกบมาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เตรียมแมว3ตัวนะครับทุกคน moon cat moon cat ไหนเอ่ย moon cat 3ตัวแต่ moon cat ผมมันเป็นเลเวล100สิเพื่อนๆนี่แหละประเด็นเนาะ โอเคทุกคนผมวางกบเรียบร้อยแล้วอุ้ยเราวางกบตรงนี้มันจะทำให้หรือเปล่าวะผมลืม มาแล้วมาแล้วมันเดินมาแล้ว หวังว่ามันจะไม่เดินมาตรงนี้นะ เห็นปะ Moon Cat อ๋อทุกคน Moon Cat ต้องวางแพนเค้กครับเพื่อนๆ Moon Cat ต้องวางแพนเค้กนะ เดี๋ยวเราเก็บใหม่ก่อน โอเค ผมวาง Moon Cat ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เรามาเทียบกันชัดๆเลยนะครับ ระหว่าง Black Cat กับ Moon Cat นะครับทุกคน ใครจะทำได้ขนาดใหญ่กว่ากันนะครับทุกคน วาง 3 ตัวเหมือนกันนะ แต่ Moon Cat มันมีข้อดีคือมัน cooldown เร็วอ่ะเพื่อนๆ นั่นแหละ <laughs> มัน cooldown เร็วคือมันเวล100ด้วยแหละ โอเคใกล้แล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมใกล้วางตัวนี้แล้ว โอเค ผมวางไปที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันแพนเค้ก1อันกับหม้อปรุงยา อันไหนมันจะดีกว่า แต่ผมคิดว่าหม้อปรุงยานะ เพราะว่ามันเรียกแมวอยู่แล้วอะเนาะ แต่ว่าอันนี้อะมันต้องวางเยอะเห็นป่ะเพื่อนๆ มันไม่ได้นอนอยู่ตรงบน blossom อะ นี่แหละประเด็นเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะวางแพนเค้กใหม่ให้เยอะๆเลยแล้วกันเพื่อนๆ เพื่อมันจะได้นอนอยู่ตรงนี้ตรงเดียว ปึ๊บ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 วางทั้งหมดเลย โอเค เรียบร้อย ตอนนี้นะสปริงเกอร์หมดแล้ว เดี๋ยวผมวางใหม่ก่อน วางพวก godly basic advance โอเค แล้วก็เตรียมวาง frog เลยนะครับ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย ใกล้ใกล้วางได้ยัง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ แต่ผมรู้สึกว่า ทอยพวกนี้จะหมด เดี๋ยวผมเตรียมทอยเลย เตรียมใส่เลยนะครับ 3 ตัวนี้ ได้อยู่เพื่อนๆ ได้อยู่ มันโดนแค่ตัวเดียวว่ะ โอ้โห แล้วมันโดนแค่ตัวเดียวเห็นไหม คือ Moon Cat มันผิดตรงที่ มันต้องใช้แพนเค้ก แล้วแพนเค้กมันโดนไม่เยอะ นั่นแหละ แต่ว่าขนาดถามว่าใหญ่ไหม เก็บมาสิ ขนาดก็พอๆกันนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ 40 กิโล อะไรประมาณนี้ แต่ถ้ามันนอน 3 ตัวมันก็จะได้เยอะกว่านะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับทุกคน ไม่ต่างกันมากนะ แต่ถ้า สมมติ Black Cat มีจำนวนที่เยอะกว่า อันนี้น่าคิดเพื่อนๆ อันนี้แหละน่าคิด โอเค เดี๋ยวเรารอใหม่ นี่ทุกคนดู ผมทำให้ Moon Cat นอน 3 ตัวแล้ว โอเค มาครั้งนี้กบทำงานตรงนี้นะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่ะ กบทำงาน ปึ้ง เห็นปะ มันก็ได้ขนาดประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ได้ขนาดประมาณเท่าไหร่ เนี่ย 40 กิโล อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนไม่ถึง 50 เนาะ ใช้ได้ ใช้ได้ ไหน ทำงานอีกรอบได้ไหม 1 วิ ปึก ปึก อู้ หา กี่กิโลอะ ปึ๊บ ต้นนี้184เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองคิดกันดูนะระหว่าง Moon Cat กับ Black Cat อะไรมันดีกว่ากันและนี่นะครับเพื่อนๆตรงกลางก็ได้ทำการเกิดแล้วนั่นเองนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมพาไปดูหม้อนะครับทุกคนหม้อนี้นะครับทุกคนได้จากร้านค้าตรงนี้เลยนะครับทุกคน Pumpkin Crate นั่นเองนะครับทุกคน คือเรานะครับทุกคนจะทำการสุ่ม cosmetic นะครับทุกคนหรือว่าของตกแต่งอะเนาะคือมันมีโอกาส 5% นั่นเองนะครับทุกคนคือเราจะได้หม้อนี้มานั่นเองนะครับทุกคนระยะเวลาการเปิดของมันก็อยู่ประมาณ6ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ผมขอบอกก่อนว่าออกง่ายมาก 5% เพื่อนๆผมใช้แค่3อันมันก็ออกแล้วอ่ะใช่และวิธีการหา แต้ม candy นะครับทุกคนให้เพื่อนๆนะครับทุกคนใส่ผลไม้อะไรก็ได้นะครับทุกคนลงในหม้อเนาะ ลงในหม้อตรงนี้เลยนะครับทุกคน พอเราใส่ไปปุ๊บเราก็มามันจะสุ่ม candy ให้เรานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนให้เราทำการ ใส่ buff ของฮาโลวีนนั่นเองนะครับทุกคนไปในนี้เราก็จะได้ candy นั่นเองนะแต่ผมไม่แนะนำนะครับทุกคนรู้สึกว่าอันนี้มันยากนิดหน่อยนะครับทุกคนผมแนะนำเป็นอันนี้แล้วกันเนาะให้เรานะครับทุกคนกด all fruit เลยนั่นเองนะครับทุกคนเห็นปะพอเรากดปุ๊บเราก็จะได้แต้มจนกว่าอันนี้จะเต็มนั่นเองนะครับทุกคนเราจะได้รางวัลนั่นเองนะครับทุกคนรางวัลมันแล้วแต่นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าได้ง่ายแน่นอนเพื่อนๆผมบอกเลยนี่เดี๋ยวผมลองเก็บเลยชุบชุบเรียบร้อยอ่ะกบทำงานเร็วลูก หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะสลับสวนนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคแป๊บหนึ่งสลับสวนก่อนโอเคทุกคนตอนนี้สลับสวนแล้วเราต้องรีบเก็บปึ๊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 บเก็บแบบรวดเร็วเห็นปะพอเราเก็บอยู่นะครับทุกคนมันก็จะเกิดมาให้เราใหม่เหมือนเดิมนั่นเองนะ ชุบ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 เต็มยังไม่เต็มใช่ไหม ยังไม่เต็มครับยังไม่เต็มครับเพื่อนๆเก็บต่อเก็บต่อ ฮึบฮึบฮึบน่าจะเต็มแล้ว โอเคเรามาเก็บแม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าแม็กแบบนี้นะครับทุกคนเราก็เอามาใส่ตรงกลางได้เลย ปึ๊บตอนนี้ 33% เป็น 90 แล้วโอ้ my god ไวมาก ตรงนี้ต่อเลยไหมเอาเดี๋ยว จุ๊บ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 ไม่พอครับตรงนี้ต่อ เก็บให้หมดครับเก็บให้หมดเก็บให้หมด ปึ๊บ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 เรียบร้อยเพื่อนๆโอเคซึ่งตอนนี้ตรงนี้ใกล้หายแล้วใช่ปะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับทุกคนเราต้องใช้ buff อะไรมันชื่อว่า buff แวม buff อันนี้เลยนะครับทุกคนเรากด E ไปนะครับทุกคนแล้วก็กดอันที่2นะครับทุกคนปึ๊บนี่มันจะมีหน้าตกใจมาเราก็จะได้รางวัลแต่เมื่อกี้ผมได้อะไรเอ่ยเอาใหม่สิ ปึ้ง ได้อะไรวะ รู้สึกว่ายังไม่รู้นะครับได้อะไรแป๊บหนึ่งนะเอาใหม่สิ อ๋อได้ coin เนี่ยเห็นปะเพิ่มเป็น12 5 candy แล้ว5 candy แล้วเพิ่มมา5 candy นี่เพิ่มมาอีก2โอเค ไปเอาอีกนี่เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคเสร็จแล้วเราก็เอาที่เหลือมาใส่ตรงนี้เลยนี่พอใส่ปุ๊บอันนี้นะครับก็จะได้18 candy เห็นป่ะเพื่อนๆ โอ้โหได้เยอะมากพอเนี่ยเห็นป่ะได้เสร็จแล้วก็ซื้อเลยนะครับทุกคนนี่มันจะเป็นกล่องแบบนี้มานะครับแล้วเราก็วางในส่วนของเราเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันก็รออ๋อไม่ใช่7ชั่วโมงไม่ใช่6ชั่วโมงนะครับรอ1ชั่วโมง โอ้ไอเราก็มึนงงไปหมดนะครับทุกคนประมาณนี้เลยครับทุกคนสำหรับวิธีการหาหม้อนั่นเองนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปในวันนี้นะอย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับบ๊ายบาย